ฮัลโหลทุกคนทุกคนเคยมีปัญหาเรื่องการโฟกัสในการทำงานบ้างไหมคะ
โดยเฉพาะมนุษย์สายอินทรีเนาะที่แบบว่าโอ้มีความคิดปิ๊งแวบเยอะมากทำงานนี้อยู่เดี๋ยวความคิดนี้ผุดขึ้นมาเดี๋ยวอยากจับมือถือทำงานนั้นอยู่โอ๊ยเดี๋ยวมีนู่นนี่นั่นเข้ามาแทรกนะคะ จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาในการโฟกัสการทำงานเนี้ยเป้แนะนำเทคนิคนี้เลยค่ะ Pomodoro เทคนิคมะเขือเทศจับเวลานี่แหละค่ะ เวลาที่เราจับเวลาใช่ไหมก็คือให้เราอ่ะเป็นช่วงเวลาแห่งการโฟกัสค่ะ โดยในหนังสือนะคะ หรือว่าในเทคนิคที่เขาใช้นะคะ เขาจะใช้การจับเวลา 25 นาทีต่อ 1 ครั้งนะคะ ก็คือให้เราหมุนตัวเนี้ยไปนะคะที่ 25 นาที แล้วก็พักสักทีนึงพักดื่มน้ำพักเข้าห้องน้ำหรือว่าทำอะไรเป็นการ relax สัก 5 นาที ก็เหมือนพักทุกครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ตามหลักจิตวิทยาแล้วอะค่ะ รอบเวลาการโฟกัสของมนุษย์เราเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ที่ 15 ถึง 25 นาทีเนาะพอหลังจากนั้นเนี่ยสมองเราจะเริ่มเหนื่อยล้าเราจะเริ่มหลุดโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะคะเขาก็เลยใช้เทคนิคนี้แหละค่ะว่าอ๋อโฟกัส 25 นาทีเนี่ยใช่ไหมไปพักให้เรียบร้อยสัก 5 นาที แล้วก็เดี๋ยวกลับมาโฟกัสกับการทำงานต่อ การใช้งานไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยเราทำงาน 25 นาทีเสร็จใช่ปะแต่จริงๆแล้วอะเราทำงาน long time มากๆเลยอาจจะเป็นแบบว่า 8 โมงถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะหลักการเนี้ยค่ะเขาบอกว่าเวลาที่เราทำงานมาครบ4 Pomodoro หรือว่า 25 นาที 4 ครั้งนะคะก็ให้เราพักใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งเนาะมันก็อารมณ์แบบว่าเฮ้ยเราทำงาน 2 ชั่วโมงแล้วอะนะก็ไปพักใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเป็นการ relax อาจจะไปมองพื้นที่สีเขียวไปเดิน relax ไปยืดเส้นยืดสายไปเมาส์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไปดื่มชาไข่มุกอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็จะเป็นเหมือนการ refresh สมองครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนาะให้เราพร้อมกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่งบางทีอะค่ะหลายๆคนเราโหมทำงานแบบเฮ้ยยิ่งทำงานเราก็แบบมีสมาธิแบบเอ้ยมันต้องทำให้เสร็จอะแล้วเราก็จะดื้อ เค้นให้มันเสร็จเร็วมากที่สุด แต่ว่าบางทีสมองมันล้ามันก็ไม่อยากโฟกัส แล้วทีนี้ล่ะค่ะมันจะเป็นบ่อเกิดของการที่แบบว่าเฮ้ย
โอ๊ยมันเหนื่อยโอ๊ยมันเครียดฉันไม่อยากทำงานต่อไปแล้ว
ทีนี้กลับมานะว่าเฮ้ยแต่ว่าเวลาที่เราทำงานเรา
ก็มักจะมีสายเข้ามีไลน์แทรกใช่ไหม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมุน Pomodoro อันนี้ต้องเก็บซ่อนมือถือเอาไว้ ตัดขาดการติดต่อทุกครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนะพอครบ1 Pomodoro เราอาจจะแบบเฮ้ยมาเปิดโทรศัพท์ดูครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะปิดเสียงหรือเข้าโหมดโฟกัสไว้
หรือบางทีทำงานไหลลื่นอยู่เราก็มักจะเกิดไอเดียปิ๊งแวบผุดขึ้นมาใช่ปะ
แวบใช่ป่ะว่าอยากจะไปทำอันนั้นหรือว่าอันนั้นเฮ้ยความคิดนี้ไอเดียนี้มันบรรเจิดนะเราควรจะจัดการกับมันยังไงดีนะคะ ก็ง่ายๆเลยเราหยิบ Post-it มาค่ะว่าเอ้ยตอนนี้เราคิดอะไรอยู่อะสมมุติว่าเรากำลังทำงานนี้อยู่ใช่ป่ะแล้วแบบเฮ้ยไอเดียนี้มันคิดขึ้นมาแล้วเราลืมไม่ได้มันสำคัญมากแทนที่แบบเฮ้ยเราจะสวิตช์จากการนึงไปงานนึงอะมันก็จะทำให้งานเรารวนถูกปะเราก็หยิบ Post-it ขึ้นมาค่ะแล้วก็เขียนไว้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้เราเขียนอะไรบ้างเราเขียนแบบย่อๆนะคะเขียนให้มันเป็น flow เขียนให้มันแบบกระชับที่สุดอาจจะใช้โน้ตรูปภาพแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็เขียนลงไปใน Post-it แล้วก็แปะเอาไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบเฮ้ย Pomodoro มันดัง แบบนี้นะคะ เราสามารถเปิดตัวเองสู่โหมด available ได้นะคะ ก็คือเปิดการสื่อสารนะคะ หรือว่าจะคิดอะไรไปทำอะไรได้เลยเนาะแต่ทีเนี้ยค่ะในการ setting time เนาะแล้วแต่เราเลยค่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็น 25 นาทีเนาะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สมาธิสูงมากอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบเซตไว้ 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ อย่างเป้เนี่ยบางทีเป้เซตไว้ 1 ชั่วโมงก็มีเหมือนกันถ้าเป็นงาน run ยาวหรือว่าพวกเวลาที่เราเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเป้ก็จะเซตไว้เลยนะ1ชั่วโมงอะไรแต่สำคัญคือมันต้องมีช่วงเวลาพักให้เราเนาะสมองจะได้ไม่ล้าจนเกินไป ก็หวังว่าเทคนิคจึ้งๆอย่างนี้นะคะ จะช่วยคนที่unfocus ให้กลับมาโฟกัสกับงานได้นะคะ แต่ทั้งนี้อยากรู้จังว่าคนส่วนใหญ่อะรู้จัก Pomodoro กันบ้างหรือยัง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ